เกียรติยศย่อมเกิดจากการกระทำที่สุจริต อย่าไล่สุนัขให้จนตรอก อย่าต้อนคนให้จนมุม อำนาจที่ปราศจากความเมตตา คืออำนาจที่นำมาซึ่งความปราชัย ถ้าคุณคิดจะเป็นใหญ่ คุณก็จะได้เป็นใหญ่ ถ้าคุณคิดอยากที่จะเป็นอะไร คุณก็จะได้เป็นสิ่งนั้น เพราะแสวงหา มิใช่เพราะรอคอย เพราะเชี่ยวชาญ มิใช่เพราะโอกาส เพราะสามารถ มิใช่เพราะโชคช่วย ดังนั้นแล้ว ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน นกทำรังให้ดูไม้ ข้าเลือกนายให้ดูน้ำใจ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือผู้ที่ทำตนให้เล็กที่สุด ผู้ที่เล็กที่สุด ก็จะกลายเป็นผู้ที่ใหญ่ที่สุด ผู้ที่มีเกียรติ คือผู้ที่ให้เกียรติผู้อื่น จริง คือลวง ลวงคือจริง ถ้าคุณคิดว่าข้าศึกมีทางเลือกเพียงสองทาง จงแน่ใจได้ว่าเขาจะเลือกทางที่สาม ถ้าสติไม่มา ปัญญาก็จะไม่มี มังกรถ้าไร้หัวใจ หางก็ตีกันเอง ถ้าคานด้านบนเอน คานด้านล่างก็จะเบี้ยว ถ้าเสาเอกเฉียง เสาโทก็เฉ คนมองไม่เห็นการไกล ภัยก็จะมาถึงตัว คนไม่รู้จักตัดไฟ ภัยก็จะน่ากลัว ยามเรืองรุ่ง พุ่งเปรี้ยง ดุจเสียงฟ้า แม้เทวายังสยบหลบทางให้ จะหยิบดาวเดือนชมก็สมใจ คงร้องไห้วันหนึ่งแน่คราวแพ้มี ไม้คดใช้ทำขอ เหล็กงอใช้ทำเคี้ยว แต่คนคดเคี้ยวใช้ทำอะไรไม่ได้เลย เล่นหมากรุก อย่าเอาแต่บุกอย่างเดียว เดินหมากรุกยังต้องคิด เดินหมากชีวิตจะไม่คิดได้ยังไง เมื่อเสียหลักก็ต้องหลบอย่างฉลาด เมื่อพลั้งพลาดก็ต้องรู้หลีกใส่ปลีกหาง ค่อยๆ คคิด ค่อยๆทำ ค่อยคลำทาง จึงจะย่างสู่จุดหมายเมื่อปลายมือ ปลาใหญ่มักตายน้ำตื้น ตัดไม้อย่าไว้หน่อ ฆ่าพ่ออย่าเหลือลูก คิดทำการใหญ่ ใจคอต้องเหี้ยมหาญ ข้าพเจ้ายอมทรยศต่อคนทั้งโลก ดีกว่าให้คนในโลกทรยศต่อข้าพเจ้า เป็นแม่ทัพแล้วไม่กล้าตัดหัวคน เป็นแม่ทัพที่ดีไม่ได้ เมื่อใครสักคนหนึ่งทำผิด ท่านอย่าเพิ่งตำหนิหรือว่าต่อว่าเขา เพราะถ้าท่านเป็นเขา และตกอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นเดียวกับเขา ท่านอาจจะตัดสินใจทำเช่นเดียวกับเขาก็ได้ การบริหารงาน คือการทำงานให้สำเร็จโดยอาศัยมือผู้อื่น ผู้ปกครองระดับธรรมดาใช้ความสามารถของตนอย่างเต็มที่ ผู้ปกครองระดับกลางใช้กำลังของคนอื่นอย่างเต็มแรง ผู้ปกครองระดับสูงใช้ปัญญาของคนอื่นอย่างเต็มที่ อ่านคนออกบอกคนได้ ใช้คนเป็น ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี จะพลิกพลิ้วชิวหาเป็นอาวุธ เมื่อนักการทูตพูดว่าใช่หรืออาจจะ เขามีความหมายว่าอาจจะ เมื่อนักการทูตพูดว่าอาจจะ เขามีความหมายว่าไม่ เมื่อนักการทูตพูดว่าไม่ เขาไม่ใช่นักการทูต เพราะนักการทูตที่ดีจะไม่ปฏิเสธใคร เมื่อสุภาพสตรีพูดว่าไม่ มีความหมายว่าอาจจะ เมื่อสุภาพสตรีพูดว่าอาจจะ มีความหมายว่าใช่หรือได้ เมื่อสุภาพสตรีพูดว่าใช่หรือว่าได้ เธอคนนี้ไม่ใช่สตรี สุภาพสตรีจะไม่ตอบรับใครง่ายๆ คิดทำการใหญ่ อย่าสนใจเรื่องเล็กน้อย คนฉลาดปราดเปรื่อง เขานั่งนิ่งสงวนคม ไม่มีใครเลี้ยงอาหารใครเปล่าๆ โดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนอย่างแน่นอน ศัตรูที่ร้ายเหลือไม่เท่าเกลือที่เป็นหนอน ความรู้คืออำนาจ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคนยังมีคน ฉะนั้นอย่าประมาท ถ้าเป็นกษัตริย์แล้วไม่โลภ ก็เป็นกษัตริย์ที่ดีไม่ได้ ถ้าเป็นกษัตริย์แล้วโลภ ก็เป็นนักบวชที่ดีไม่ได้ ตาสามารถมองเห็นสิ่งที่ไกลได้ แต่ไม่สามารถมองเห็นคิ้วของตนเองได้ น้ำไหลลงสู่ที่ต่ำฉันใด เราก็กลายเป็นคนฉลาดในช่วงเวลาลำบากฉันนั้น คนส่วนใหญ่ใส่ใจกับผลได้ระยะสั้นเท่านั้น แต่คนฉลาดอย่างแท้จริงจะมองไปยังอนาคตข้างหน้า ดวงอาทิตย์ทำให้ทุกสิ่งกระจ่างชัด แต่เรายังต้องทำความเข้าใจในส่วนที่มืด ซึ่งก็ยังคงดำรงอยู่ อำนาจที่ปราศจากเหตุผล คืออำนาจของคนพาล